สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีกับ topic จอดำนะคะ ตื่นมาขณะนี้ก็ตีสี่นะคะ ผลอย พลอยหลับไปค่ะ ก็เลยหลอยมาอ่านจอดำ <laughs> อ่านจอดำให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ อ่า วันนี้ขอบคุณน้องปุ้ยนะคะ ที่กด Super Thanks ให้พี่นางฟ้า พี่แอปเปิลห้าร้อยบาท น่ารักจุ๊บๆนะคะ มาค่ะ topic จอดำค่ำคืนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยู่ซีกไหนใดเล่าในจักรวาลนี้ ก็ขอให้จักรวาลเหวี่ยงให้คุณผู้ฟังมาฟังเสียงสนิมสร้อยเซ็กซี่แหบๆของนางฟ้านะคะ ในชื่อ topic คือ ใครกำลังจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณ อุ๊ย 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 ใครกันนะที่จักรวาลจะส่งเขาเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณนะคะ พลังงานไพ่สามใบที่นางฟ้าหยิบได้ก็น่ารักมากมายเลยนะคะ มีพลังงานความแบบเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ The Sun ค่ะ The Sun Hierophant นะคะ แล้วก็ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่นักบวชจิตใจดีสายบุญนะคะ มาด้วย The Sun คุณกับเขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีธนูราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ดินพฤษภกันมังกรไฟเมษสิงห์ธนู ไฟเร่าร้อน ไฟที่มันสุมทรวงจากคนคนนี้ที่ห่วงหาอาวรณ์คุณนะ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่นะ อยากได้อะไรหามาให้คนดีพาไปกินข้าว พามา ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณมีความสุข เขามองว่า The Sun ดื้อร้ายกาจเอาแต่ใจ เก่งฉลาดสตรองอย่างคุณน่ะ มันต้องโดนมา มันต้องโดนไม้มะยมจากเขา ความดื้อน่ารักของคุณนะคะ ต้องโดนเขาปราบพยศค่ะ คนคนนี้รักหวังดีมุ่งหวัง แล้วก็มีฝันมี passion อยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัว อยากรวย อยากเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทุ่มเท อยากบริหารชีวิต แล้วก็มีคนเป็น มีคุณเป็นแผนในชีวิตของเขานะคะ จักรวาลเหวี่ยงเขามาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทางปล่อยคุณเด็ดขาด ก่อนที่คนคนนี้จะได้รู้จักคุณนะ เขาอาจจะผ่านวิบากกรรมทางความรัก หรือคุณอาจจะผ่านวิบากกรรม วิบากกรรมทางความรักมา อาจจะเคยจบกันไป เลิกลาหย่าร้างใดๆก็แล้วแต่ มาวันนี้ตอนนี้เขาเล็งเห็นแล้วเขามองเห็นว่าการที่ได้เปิดใจให้ใครสักคนและมันเป็นคนที่ใช่ คนที่โดนใจตรงใจนะ ไม่ว่าคุณจะแบบร่ำรวย โปรไฟล์ดี มี อ่า ความเป็นราชนุกูล มีความเป็นคุณหนู หรือว่าเป็นมาเฟีย แบบเหนือกว่าเขามากมายขนาดไหน เขาไม่สนค่ะ เขารู้แต่ว่าใจเขามันต้องสู้ เขาถามตัวเองว่าสู้ไหมอะ สู้ไหม ถ้าจะจีบ The Sun อย่างคุณมาประดับกายประดับบารมีเขานะคะ ใครบางคนตื่นรู้แต่ปล่อยวางไม่ได้ค่ะ ตื่นรู้ในความรู้สึก ตื่นรู้ในความรักความเสน่หาที่มีต่อคนคนหนึ่งว่าแบบฉันอยากจะมีอนาคตที่ดี มีวุฒิภาวะที่ดี มีความมั่นคงในหัวใจ มีความมั่นคงใน อ่า เรื่อง อ่า รอบกายนะคะ เรื่องปัจจัยสี่นะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าการที่เขาได้มารักคุณเนี่ย เขาหวังว่าเขาจะได้ดูแลคุณนะ ความสุขที่มันเกิดขึ้นที่คุณมอบให้เขานะคะ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ คำพูด หรือว่าการ อ่า เอื้อนเอ่ยใดๆที่คุณเคยบอกเขา พูดกับเขาไว้ว่าอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ราชาถือเหรียญคนนี้ค่ะ ไม่ยี่หระค่ะ ไม่ย่อท้อค่ะ ความเป็นธาตุดินของเขานะคะ อาจจะแบบเฉื่อยเนิบนาบ คิดช้า ทำอะไรเชื่องช้า แต่ว่า passion น่ะในหัวใจแล้วไฟร้อนไฟลุกที่มันอยู่ในหัวใจเขาเนี่ย มันมากเหลือเกินค่ะ อยากให้คุณรู้ว่า เธอรู้ไหม ฉันเนี่ยเข้ามาด้วยแรงโน้มถ่วงของความรัก เข้ามาด้วยแรงเหวี่ยงของจักรวาล เข้ามาด้วยความน่ารักเสน่หาที่มีในตัวเธอนะคะ เขามองคุณเป็นเดอะซัน คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสุกสกาว เปล่งเปล่งแสง แวววาวระยิบระยับ คุณอาจจะเป็นคนเก่งสตรอง มีชื่อเสียง เป็นคนที่โปรไฟล์ดี มีผู้คนมากมายรายล้อมนะ คุณอาจจะเกิดปีมะเมีย มะแม่ มะโรง มะเสงนะคะ ปีวัว ปีไก่ ปีงู ปีหนู ปีมังกรนะคะ ปีมังกรคือปีอะไร ปีงูเนาะ เขาอยากบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าแบบคุณเนี่ยคิดอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง แต่ passion ความรัก ความผูกพันที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นแผนที่เขาอยากมีอนาคต อยากสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ ก็ไม่รู้สินะว่าทำไม passion แบบแรงบันดาลใจที่แบบคุณส่งให้เขามันเยอะขนาดนั้นนะคะ คุณทำให้ใครบางคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขยันขึ้น รวยขึ้น เก่งสตรอง อยากแบบว่า โอ้ ทำธุรกิจใหม่ๆ อยากเติบโต อยากมีรถใหม่ บ้านใหม่ มีทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณไม่น้อยหน้าใครนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามา support ดูแล แล้วก็เป็นคนที่จะมาพิชิตหัวใจคุณมอบความสุขให้คุณนะคะ เขาอะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เมื่อก่อนเขาก็อยู่ได้นะ ไม่มีความรักเขาก็อยู่ได้ เขาแบบอาจจะไม่อินน่ะ เขาอาจจะไม่เคยรักใคร ไม่หวั่นไหวใจระทวย ทุกๆครั้งนะคะที่เขานั่งเฉยๆ นั่งสมาธิสวดมนต์หรือนั่งทำงานนะคะ อยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา ขับรถหรือว่าทำอะไร activity ใดๆที่มันเกิดขึ้นคนเดียวอะ นั่งจิบกาแฟแก้วโปรด อ่านหนังสือเล่มโปรด แต่ว่าหัวใจมันเหมือนแบบว่าละส่ำเต้นไปเต้นมาดึกดักดึกดัก อุ๊ย ทำไมภาพคุณ เรื่องราวเกี่ยวกับคุณมันมาวนเวียนวนเวียนในหัวเขาอะเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้เลยอะมันแบบเหมือนแบบโดนครอบงำอะคุณทำอะไรอะคุณทำของใส่เขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงได้รักคุณหลงคุณอยากดูแลคุณขนาดนี้นะคะนี่คือพลังงานของจักรวาลจะเหวี่ยงใครเข้ามามอบความชัดเจนแล้วก็รักคุณแบบว่าหมดหัวใจหมดความรู้สึกคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเกิดวันศุกร์นะวันศุกร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันเสาร์ได้ เขาอะพยายามที่จะต่อต้านนะความอีโก้ของเขาความราชาถือเหรียญรวยสตรองเก่งเชิดแบบขี้เก๊กอะไรอย่างเงี้ยแบบหยิ่งบอกรักใครไม่เป็นหรอกโอ้ใครไม่เป็นหรอกเมื่อก่อนอะแบบจะให้ง้อใครแล้วโอ้ยากหาใหม่ง่ายกว่าเขาคิดแบบนั้นนะความที่เขาก็โปรไฟล์ดีโปรโปรไฟล์ดีแพรวพราวอะนะแบบเขาคิดว่า คนอย่างเขานะจะลดลาวาสอกให้คุณจะยอมให้ใครแต่สุดท้ายแพ้ทางคุณอยู่คนเดียวเลยอะค่ะคุณแบบว่ามัดใจมัดจิตวิญญาณมัดกายมัดหัวใจเขาหมดเลยทุกสิ่งอย่างแบบอะไรที่ไม่เคยทำทำหมดเลยอะง้อขอโทษโอ แบบ ตามใจเป ทำให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้แบบแทบจะมองคุณเป็นแบบว่าเบบีนกน้อยในกรงทองของเขาเลยค่ะอาจจะอยากดูแลอาหารการกินทำอาหารเช้าเอากาแฟเอานะไข่ดองไข่ดาวมาเสิร์ฟแบบตัดเล็บให้หวีผมให้นู่นนี่นั่นทำไมเขาถึงได้อยากดูแลคุณขนาดนี้ก็ไม่รู้สินะทั้งๆที่เขาก็มีตังค์มากมายอ่ะจะคบใครจะเอาใครจะดิวใครจีบแป๊บนึงก็คงติดละมั้งแต่เขามองว่า บุคคลเหล่านั้นนะคะเข้าหาเขาอะมันไม่ได้เข้าใกล้เขาได้มากเท่ากับที่คุณทำเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นมาด้วยกำแพงของความมีผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องงานหรือว่าเรื่อง passion เรื่องเซ็กเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่คุณเนี่ยมันบริสุทธิ์มันน่ารักมันไม่เหมือนใครความแบบวางตัวดีการอยู่แบบอยู่เป็นของอยู่เป็นของคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยและสบายใจมากๆที่ได้รักคุณนะคะ What Waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอย ราศีพฤษภนะคะไพ่พระสังฆราชคนคนนี้เป็นคนที่ใจบุญนะคะชอบทำบุญเขาอาจจะชวนคุณไปทำบุญตักบาตรเวียนเทียนหรือว่าบริจาคแบบว่านะ ถวายสังฆทานนู่นนี่นั่นแบบออกแนวสายมูขอพรน่ะทุกๆครั้งที่เขาไปขอพรนะคะเขาหวังว่าเขาจะได้เป็นเจ้าของร่างกายจิตวิญญาณหัวใจคุณได้เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนดูแลคุณแล้วก็หวังว่าคุณเนี่ยจะรักเขาเช่นเดียวกับที่เขารักคุณนะคะนี่คือจักรวาลกำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามาเป็นเจ้าของหัวใจคุณบอกเลยค่ะว่าคนคนนี้แหละ นะ รักคนยาก ถ้าได้รักแล้วอะ เมื่อก่อนเขาอาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความในใจ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขารักใครอะ คนคนนั้นน่ะต้องโชคดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลย รู้ว่าถ้าได้เปิดใจรักใครนะให้หมดใจทุ่มเต็มที่ และคุณก็เป็นคนที่ได้รับคุณเป็นคนเดียวที่เหมือน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ได้รับความรักจากเขาเลยทีเดียวเชียวนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าการได้เจอกันกับเขานั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบสวรรค์จัดสรรให้แล้วเนี่ย เขาอยากบอกว่าให้คุณลองไตร่ตรอง นึกทบทวนตั้งแต่วันแรกที่เราได้รู้จักกันสิ แบบมันไม่มีเรื่องบังเอิญนะ อยู่ๆทำไมเขาจะต้องมาเป็นทาสรักคุณมาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณคอยปลอบโยน ปลอบประโลม คอยแบบว่าให้คำปรึกษาหรือว่าแบบคอยแบบทำตัวตะมุตะมิโรแมนติกนะคะ สายตาแววตาที่มองกันเนี่ยมันสื่อสารผ่านกันมันดึงดูด อาจจะมีความหน้าคล้ายกันด้วย คุณกับเขาอาจจะแบบหน้าเหมือนกัน แล้วเขาก็ยิ่งแบบโอ้ เข้าข้างตัวเองมโน imagine ไปใหญ่ว่าเนี่ยแหละ เราอะตามหาตามรักกันมาเนิ่นนานตั้งแต่อดีตชาติก็บอกว่าคนหน้าคล้ายกันอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน ใครหลายคนอาจจะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยอุ้ยแฝดกันเลยอะนิสัยก็คล้ายหน้าก็คล้ายผิวพรรณ reaction ต่างๆ เดินยังเหมือนกันเลยคนอะไรเนี่ยเอาหน้ามาเทียบนี่มันแฝดชัดๆเลยนะคะ เขาเลยรู้สึกชื่นใจ และรู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ คุณเนี่ยแหละคือคนที่เขาจะต้องแบบว่าเอาให้ได้ ฉันจะเอา จะเอา จะเอา แบบ เราจะไปมูร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้ได้รักได้ครองคู่กับคุณเนี่ย ยังเหมือนแบบไปกระซิบบอกเพื่อน เพื่อนๆ คนรอบข้าง คนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ถ้าหากว่าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหย่าร้างมานะ เขาก็เฝ้าแอบหวังว่าคุณจะเข้ากับลูกๆเขาได้นะคะ นี่คือพลังงานน่ารักมากเลย จักรวาลกำลังจะเหวี่ยงใครเข้ามา คลั่งรักคลั่งไคล้พิชิตหัวใจ เป็นเจ้าของหัวใจ เป็นแฟนตัวจริง เป็นคนรัก soulmate twin flame ของคุณนะคะ ราศีพฤษภ ราศีธนูนะคะ ชัดๆ พฤษภธนู กันมังกรนะคะ เมษสิงห์นะคะ และพลังงานของคนคนนี้อยากบอกว่าร้อนแรงมากค่ะ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมี passion เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยากโดนตัวอยาก skinship แค่ได้เห็นหน้าคุณใกล้ๆ ได้กลิ่นน้ำหอมได้แบบ มองด้านหลังมองขาสวยๆของคุณมองผิวพรรณโอ้เยอะดูออกแนวหื่นด้วยนิดๆนะคะ พลังงานไม่รู้ว่าจะตรงสเปคโดนใจคุณหรือเปล่า ออกแนวป๋าหื่นสายเปย์สายเปย์จริงใจแล้วก็บวกกับสายบุญด้วย มีครบเลยอะแบบพลังงานที่แบบว่าเออเจ้าชู้นิดๆกันล่อนหน่อยๆอ่าใจดีสายเปย์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า กรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มอะไรเงี้ยหน้าแดงๆตาเยิ้มๆเหมือนเมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยเมาอะไรอะเมารักที่มันมีต่อคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าแบบไม่มีใครหรอกเข้าถึงพี่ได้เท่าน้องเนี่ย เอฟ ซี ของนางฟ้าเนี่ยทำให้เขาทะลุทะลวงโปร่งแสงเลย เพราะว่าความรักความน่ารักของคุณอ่ะมันโดนใจเขาไปหมดเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาเขาอาจจะเป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนที่อยู่ไกลกัน แล้วก็มี passion เรื่อง gap ทางอายุที่มันต่างกัน เขากับคุณมาเจอกันด้วยเรื่องงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้เมื่อได้เจอคุณได้เห็นคุณครั้งแรกแล้วบอกเลยอะรักโดยไม่มีข้อแม้ Love at first sight เจอแล้วปิ๊งเลยรู้สึกบอกกับตัวเองเลย อุ๊ย คนนี้แหละว่าที่หม่าม้าป๊าป๊าของลูกเรา หรือว่าว่าที่แม่พ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเขายังไม่เคยมีลูกนะคะ ว่าที่ลูกสะใภ้ของครอบครัวเขา ของคุณพ่อคุณแม่เขา นี่คือพลังงานแบบเขาตั้งใจ ตั้งใจมารัก ตั้งใจให้คุณรัก และก็ตั้งใจที่จะแบบว่าเข้าหาคุณทำให้คุณหลงเขาแบบ หัวปักหัวปำเลยนะคะ ความเป็น The Sun ของคุณอะใครบ้างอะไม่อยากได้รับแสงอาทิตย์อะใครบ้างไม่อยากมีแฟนแบบเป็น The Sun น่ะนะ The Sun เก่งอะเอาอยู่ strong มีแสงมีออร่าผู้คนให้ความเคารพนับถือ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่า oh my god baby darling ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะจีบเธอติด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะอยู่ได้ได้อยู่ใกล้เธอมากกว่าใคร เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่คนคนนี้ โอ้โห รู้สึกแบบทาดา ประมาณว่าแบบดีใจจังเลยที่ได้คิดถึงเธอคิดถึงทุกวันออกจากหัวไม่ได้แผนก็คือมีแต่แบบอยากจะวางแผนอนาคตอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า สร้างรกราก แล้วก็แบบว่านะ มีโมเมนต์แบบประมาณว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเขาอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างกับคุณมากตอนเฒ่าชราแก่ชราเขาวางแผนว่าถ้าเรามีลูกด้วยกันเราจะพาลูกไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือถ้าไม่มีลูกนะดูแลลูกคุณก็เสมือนว่าลูกเขานั่นแหละค่ะนะคะนี่คือพลังงานของคนที่จักรวาลจะเหวี่ยงมาเข้ามาดูแลพิชิตหัวใจคุณแล้วก็มอบความสุขความรักให้คุณจากนี้ตลอดไปหนึ่งห้าเก้า สี่แปดสิบสองนะคะเมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรนะคะแล้วมีพลังงานน่ารักน่ารักของความเป็นคนมีชื่อเสียงเด่นดังออกแนวมาเฟียหรือว่าหล่อสปอร์ตใจดีสวยสปอร์ตใจดีแบบว่าเศรษฐีนีเลยก็เป็นไปได้หรือมีฐานะการงานการเงินที่ไม่ต้องมาเดือดร้อนอะไรคุณเลยมีแต่จะให้ให้ให้นะคะนี่คือพลังงานของเขาคุณกับเขาเจอกันหรือยังตัว H ตัว U ตัว N ตัว Y นะคะ A P T T นะคะ N G นะคะ I S Q Z ในชื่อนามสกุลของเขา คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่แบบก็รู้ว่าใคร คนคนนั้นแหละที่คุณนึกถึง หลับตานึกถึงเสียงหัวใจ เอามือจับตรงกลางหัวใจว่าหัวใจเราเนี่ยเต้นถึงเธอหรือเปล่า คิดถึงเขาหรือเปล่า ณ เวลานี้ตอนนี้เขาก็คิดกับคุณเช่นนั้นเช่นกันค่ะ แรงดึงดูดความรู้สึกของคนสองคนมันสื่อถึงกัน เขาฝันถึงคุณ คุณฝันถึงเขา เรามีกันและกันนะคะ เวลาเจอกันเนี่ยมันเหมือนแบบอ๋อมีพลังงานไฟฟ้าสถิต มันวาบหวิว มันรู้สึกดี มันรู้สึกแบบ โอ๊ย ไม่รู้สินะ ไม่อยากให้มีใครเลย ทำไมใครรายล้อมเนี่ยจะผลักออกให้หมดเหลือแค่คุณคนเดียว นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาด้วยแรงโน้มถ่วงแห่งความรักนะคะ แรงโน้มถ่วงของกงล้อพรหมลิขิตโชคชะตาที่จะให้เขาเข้ามา support offer พิชิตหัวใจคุณนะคะ happy ฝันดี bye bye ราตรีสวัสดิ์ค่ะ